หลังเหตุการณ์อุกอาจ กลุ่มมาเฟียฮ่องกงแก๊งสี่คิงบุกเข้าปล้นห้างทองแม่มะลิย่านบางนา ท้ายที่สุดเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มมาเฟียฮ่องกงแก๊งนี้ได้ถึงสามคน ก่อนจะนำตัวส่งเข้าเรือนจำดำเนินคดีต่อไป กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่นายสมจิตบินนุรุตและนายนิกรบุญขว้าง สองผู้คุมเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ควบคุมตัวนายเหล่าวันชิงหรืออาขาอายุ สามสิบสอง ปี นายโจงเวงเคหรืออาโจอายุ ยี่สิบห้า ปี และนายเล่าตรงหมันหรืออาเฟสอายุ ยี่สิบสาม ปี สามมาเฟียฮ่องกงจำเลยในคดีปล้นห้างทองแม่มะลิออกจากห้องพิจารณาคดีศาลอาญาหลังจากการเสร็จสิ้นการสืบพยานโจทก์นัดสุดท้ายเพื่อนำตัวไปควบคุมตัวไว้ในห้องควบคุมตัวใต้ถุนศาล ระหว่างนั้นมีชายชาวจีนวัยประมาณกลางคนไว้หนวดไว้เคราสวมเสื้อเชิ้ตสีเหลืองแขนยาวกางเกงยีนบุกเข้ามาบนบันไดทางขึ้นศาลพร้อมกันนั้นก็ผลักสองผู้คุมจนเสียหลักแล้วควักเอาระเบิดขว้างชนิด เอ็ม สี่สิบหก ออกจากถุงกระดาษที่ถืออยู่ในมือก่อนจะตะโกนบอกให้นักโทษทั้งสามซึ่งขณะนั้นถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนวิ่งหนีไปขึ้นรถยนต์โตโยต้าโคโรนาสีน้ำตาลหมายเลขทะเบียน เก้างองู สี่หนึ่งสามเก้า กรุงเทพมหานครซึ่งจอดรออยู่ที่หน้าธนาคารกรุงเทพพาณิชยการสาขาบุญสิริ ระหว่างนั้นเกิดการโกลาหลชุลมุนกันอย่างหนักญาตินักโทษและนักโทษในคดีอื่นๆต่างพากันแตกตื่นอย่างวุ่นวายสามนักโทษฉกรรจ์ชาวฮ่องกงจึงหลบหนีเอาตัวรอดไปได้แต่ระหว่างที่นักโทษวิ่งหนีไปถึงบริเวณประตูรั้วศาลเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่วิ่งตามไปได้ตัดสินใจเข้าคว้าขอในเหล่าวันชิงเอาไว้ได้ส่วนนักโทษอีกสองคนสามารถหลบหนีหลุดรอดออกไปได้เนื่องจากคนร้ายที่บุกเข้ามาช่วยนั้นใช้ระเบิดขว้างเข้าใส่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ในช่วงนั้นทันทีที่ระเบิดหล่นกระทบพื้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็แตกหือเหมือนผึ้งแตกรังแต่โชคดีที่ระเบิดด้านจึงไม่มีใครได้รับอันตราย อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นคนร้ายยังได้ใช้ปืนพกยิงสกัดไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามกระทั่งกระสุนไปถูกนายเชิดศักดิ์เฮงสมบูรณ์พ่อค้าขายนาฬิการิมคลองหลอดได้รับบาดเจ็บและระหว่างที่คนร้ายขับรถยนต์หลบหนีผ่านหน้าธนาคารกรุงเทพพาณิชยการสาขาบุญสิริเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารซึ่งรับรู้เหตุการณ์มาโดยตลอดได้พยายามยิงสกัดแต่ก็ไม่เป็นผลกระสุนถูกเพียงประตูรถยนต์คนร้ายเลือกใช้เส้นทางถนนดินสอผ่านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หลังเกิดเหตุ พลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ตั้งชุดเฉพาะกิจติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ ประกอบไปด้วยพลตำรวจตรีมนัสครุฑชัยยัน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีเจริญโชติดำรง พลตำรวจตรีอมรยุคตนันท์ พลตำรวจตรีประยูรโกมารกุล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจเอกทวีทิพย์รัตน์ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือ พันตำรวจเอกประมวลนีลคุป ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือกับพวก เพื่อติดตามวายร้ายแก๊งสี่คิงแก๊งนี้ให้ได้ นอกจากความพยายามในทุกๆด้านที่จะไล่ล่าติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายต่างชาติกลุ่มนี้ให้ได้ ด้วยการประสานงานกับเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน เพื่อจะปิดล้อมแก๊งวายร้ายแก๊งนี้ทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำ อีกจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้ความพยายามที่จะจับทิศทางของคนร้ายกลุ่มนี้ให้ได้ก็คือ ข่าวคราวจากเรือนจำที่คุมขังของคนร้ายจากแก๊งดังกล่าว ซึ่งพันตำรวจโทวินัยเปาอิน รองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือ พันตำรวจโทสิทธิพรนนจุ้ย สารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือ และร้อยตำรวจเอกปรีชาทิมามนตรี รองสารวัตรแผนกห้ากองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือ ได้ขอความร่วมมือจากนายอำนวย สินทพันธ์ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าไปหาข่าวและสอบสวนบรรดานักโทษและผู้ต้องขังบางคน ที่สนิทสนมกับสามผู้ต้องหาชาวฮ่องกง เพราะข่าวที่ได้มาก็คือ หัวหน้าใหญ่ของแก๊งโจรสี่คิง ที่แตกตัวมาจากฮ่องกง เข้ามาทำมาหากินตั้งรกรากอยู่ในกรุงเทพมหานครนี้ มีนายใจใจเป็นหัวโจก และนายใจใจมีเพื่อนสนิทเป็นคนไทย ชื่อนายสมใจหรือจิมทองละมุน อายุ ยี่สิบเก้า ปี อดีตช่างตัดเสื้อร้านแพนด้าย่านเจริญผล พักอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับหนึ่งสี่ศูนย์ หมู่สี่ หมู่บ้านเพิ่มสิน โครงการสาม พหลโยธิน ห้าสิบสอง ถนนพหลโยธิน แขวงคลองถนน เขตบางเขน กรุงเทพมหานครนี่เอง พันตำรวจโทวินัยเปาอิน รองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือกับพวก จึงเร่งรุดเดินทางไปยังบ้านดังกล่าว ปรากฏไม่พบตัวนายสมใจหรือจิม เมื่อสอบถามทราบว่าไปพักที่ไร่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่จึงรีบรุดเดินทางไปยังไร่ที่อำเภอบ้านฉาง เมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งตามแนวทางสืบสวนทราบว่าไร่นี้เป็นไร่ของนายฮกเสงมนเทวา พ่อตาของนายพนมพันธ์ซื้อสุวรรณ อายุ สี่สิบสาม ปี เพื่อนสนิทของนายสมใจ เคยพักอยู่บ้านเดียวกัน เนื่องจากบิดานายพนมพันธ์เป็นบิดาบุญธรรมของนายสมใจ นายพนมพันธ์นั้นอดีตเป็นนักเรียนจากเยอรมัน มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างและตกแต่งที่อยู่อาศัยทั่วไป และที่ไร่แห่งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พบกับนายพนมพันธ์และนายสมใจ จึงควบคุมตัวขึ้นรถเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ จากการสอบปากคำของพลตำรวจตรีมนัสครุฑชัยยัน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รวมกับพลตำรวจตรีอมรยุคตนันท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจเอกทวีทิพย์รัตน์ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือ และพันตำรวจเอกประมวลนีลคุป ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือ จึงทำให้ทราบว่า ทั้งนายใจใจที่เป็นหัวหน้าขบวนการแย่งชิงตัวผู้ต้องหามาจากหน้าศาลอาญาและในเหล่าตรงหมันรวมทั้งในจงเวงเคผู้ต้องหาที่สามารถหลบหนีมาได้ตอนนี้นั้นนอนกบดานอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับสองสองเก้า หมู่บ้านสหกรณ์การบินไทยหมู่ที่สี่ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเลยบ้านของไพรวันลูกเพชรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไปเล็กน้อยซึ่งบ้านหลังนี้นายสมใจรับว่าเช่าเอาไว้ในอัตราเดือนละ สองพัน บาทเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความแน่ใจพันตำรวจโทวินัยกับพวกจึงควบคุมตัวนายสมใจขึ้นรถปิกอัพติดฟิล์มกรองแสงมืดทึบขับผ่านไปดูบ้านหลังดังกล่าวเพื่อจะวางแผนจู่โจมพิชิตตัวคนร้ายให้ได้ โดยการวางแผนเพื่อจับกุมกลุ่มคนร้ายนั้นแบ่งออกเป็นสองแผนก็คือแผนที่หนึ่งจับเป็นเพื่อขยายผลในการจับกุมคนร้ายที่เหลือและแผนที่สองก็คือจับตายหากมีการต่อสู้ จากการตรวจดูสภาพบ้านของคนร้ายที่กบดานอยู่เจ้าหน้าที่พบว่าคงจับเป็นได้ยากเนื่องจากบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ลักษณะติดกันเป็นแถวในลักษณะเป็นบ้านแฝดดังนั้นจึงต้องตัดสินใจใช้แผนจู่โจมเข้าประชิดตัวและยิงทันทีถ้าคนร้ายต่อสู้ กำลังเจ้าหน้าที่ถูกแบ่งออกเป็นสี่สายและเข้าล้อมบ้านคนร้ายไว้เป็นสี่จุดโดยจุดแรกที่บริเวณประตูทางเข้าซึ่งเป็นประตูกระจกบานเลื่อนมีม่านและประตูเหล็กดัดเปิดคาอยู่พันตำรวจโทเผด็จธรวงศ์รองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพันตำรวจโทสิทธิพรนนจุยสารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือร้อยตำรวจเอกปรีชาทิมามนตรีรองสารวัตรแผนกห้ากองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือนำกำลังไปซุ่มดัก จุดที่สองพันตำรวจโทวินัยเปาอินรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพร้อมด้วยกำลังเสริมคือพันตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินสารวัตรสืบสวนจากสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเข้าควบคุมที่ด้านขวามือของบ้านพลตำรวจตรีเจริญโชติดำรงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเหนือพันตำรวจเอกประมวลนีลคุปผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพันตำรวจเอกทวีทิพรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือเฝ้าจุดด้านซ้ายมือของบ้านและจุดสุดท้ายจุดที่สี่พันตำรวจโทสัญชัยบุญยเกียรติรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพันตำรวจตรีวิวัฒน์วัฒนวิบูลย์สารวัตรแผนกสี่กองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนืออยู่ประจำกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกำลังทั้งหมดจึงเคลื่อนเข้าจุดและพันตำรวจโทสิทธิพรนนจุยสารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือตัดสินใจเข้าชาร์จเป็นคนแรกพบคนร้ายสามคนกำลังนั่งดูทีวีเมื่อคนร้ายรู้ตัวจึงกระจายกำลังกันกระโดดออกนายเหล่าตรงหมันหยิบปืนขนาดเก้ามมในจงเวงเคขวาปืนลูกซองสั้นแล้ววิ่งถอยหลังไปปักหลักอยู่หน้าห้องครัวหลังจากนั้นนายจงเวงเคจึงตัดสินใจเปิดฉากใช้ปืนลูกซองยิงเข้าใส่พันตำรวจโทสิทธิพรหนึ่งนัดกระสุนถูกขอบประตูสะเก็ดกระเด็นถูกแขนขวาพันตำรวจโทสิทธิพรได้รับบาดเจ็บเป็นเวลาเดียวกันกับที่หัวหน้าใหญ่อย่างนายใจใจซึ่งหลบอยู่มุมด้านขวาใช้ปืนขนาดเก้ามมจะยิงเข้าใส่พันตำรวจโทสิทธิพรซึ่งได้รับบาดเจ็บพันตำรวจโทเผด็จซึ่งเห็นเข้าจึงใช้ปืนยิงใส่นายใจใจทันที กระสุนถูกเข้าที่แก้มขวาหนึ่งนัด และที่ต้นคอหนึ่งนัด ศีรษะอีกหนึ่งนัด ลำตัวสามนัด เสียชีวิตคาที่ ส่วนพันตำรวจโทสิทธิพรก็หันมายิงใส่ในเล่าตรงหมันที่หน้าผากหนึ่งนัด สีข้างขวาหนึ่งนัด เสียชีวิตที่หน้าห้องครัว ในขณะที่นายจงเวงเควายร้ายคนสุดท้ายได้ขังตัวเองในห้องครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจพังประตูบุกเข้าไปจนเกิดการดวลปืนกันขึ้นมาอีก สุดท้ายจงเวงเคถูกปืนเข้าที่ขมับขวาทะลุขมับซ้ายหนึ่งนัดและลำตัวอีกหนึ่งนัด นอนจมกองเลือดอยู่ในห้องครัว รวมระยะเวลาการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นใช้เวลาเพียงทั้งสิ้น ห้า นาที หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เคลียร์พื้นที่พบว่านอกจากกระเบื้องเคลือบผนังห้องจะแตกเป็นรูและตัวบ้านมีรอยถูกกระสุนหลายแห่งแล้ว ยังพบกระเป๋าใบใหญ่ของคนร้ายอยู่ภายในห้องและตาประทับหนังสือเดินทางปลอมรวมทั้งสิ้น สิบ อัน กับหนังสือเดินทางปลอมอีก สาม ฉบับ โดยหนึ่งฉบับนั้นได้ติดรูปนายฮูหยงกวงหรือใจใจเรียบร้อยแล้ว ภายในห้องนอกจากที่นอนสี่หลังแล้ว ก็ไม่พบเฟอร์นิเจอร์ใดๆ นอกจากหม้อขนาดกลางซึ่งกำลังต้มมาม่า ในหม้อมีมาม่าอยู่หลายห่อทั้งผักสดอีกหลายชนิด นอกจากนั้นยังพบหนังสือพิมพ์ทั้งภาษาไทย ภาษาจีน และแมกกาซีนภาษาจีนอีกกว่าสิบเล่ม และยังพบจดหมายภาษาจีนที่เขียนโต้ตอบกันระหว่างเพื่อนร่วมแก๊งอีกหลายฉบับ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังสามารถยึดปืนพกขนาด เก้า มอมอ สอง กระบอก ปืนลูกซองสั้นอีกหนึ่งกระบอก ลูกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ ยี่สิบ นัด ลูกกระสุนปืนลูกซองเบอร์ ยี่สิบ จำนวน สิบ นัด ระเบิด เอ็ม เค ทู หนึ่ง ลูก และระเบิดชนิด แปดสิบเอ็ด ไอ ที ของจีนแดงอีกหนึ่งลูก รวมทั้งเงินสดอีก ห้าหมื่น บาทไว้เป็นของกลาง หลังเหตุการณ์ดวลปืนระหว่างผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จากกองบังคับการตำรวจนครบาลเหนือ และวายร้ายมาเฟียฮ่องกงแก๊งสี่คิงสิ้นสุดลง ชาวบ้านก็รุดมามุงดูยังพื้นที่นับพันคน ในเวลาต่อมาพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจ พันตำรวจเอกอมรินทร์เนียมสกุลนายเวรอธิบดีกรมตำรวจได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทจงรักศรีรัตน์สารวัตรใหญ่ และพันตำรวจโทไพบูลย์อริยวัฒน์สารวัตรสืบสวนสนชนะสงครามเจ้าของท้องที่ในการชิงตัวจำเลยจากศาลอาญา โดยพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจกล่าวว่าคนร้ายแก๊งนี้เป็นแก๊งใหญ่มาจากมาเลเซียและฮ่องกงโดยมีคนไทยร่วมมือด้วยตลอดเวลาที่นายจ่ายใจเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ก็เข้าเข้าออกออกเสมอจนไม่มีใครสงสัยเกี่ยวกับการจับตายแก๊งวายร้ายฮ่องกงในครั้งนี้นั้นเนื่องจากคนร้ายต่อสู้จึงจำเป็นต้องจับตายทั้งนี้ต้องการจับเป็นด้วยซ้ำเพื่อขยายผลการสืบสวนเพราะทราบว่าคนร้ายแก๊งนี้ยังหลงเหลืออยู่แต่ก็น่าจะสามารถสืบทราบได้ว่ามีใครอยู่บ้างพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจยังกล่าวถึงข่าวที่ว่ามีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ร่วมมือช่วยผู้ต้องขังหลบหนีด้วยนั้นอย่าเพิ่งไประบุเพราะเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบมีทั้งการใส่ตรวนใส่กุญแจมือในการนำตัวมาสืบพยานทุกครั้งเรื่องนี้อย่าได้วิจารณ์ในทางที่เสียหายและแก๊งสี่คิงนี่ก็เป็นแก๊งที่ทำงานโดยการวางแผนอย่างดีทุกครั้งมีพฤติการที่เหี้ยมโหดเห็นได้จากเมื่อแย่งตัวจำเลยบนศาลก็มีการยิงปืนเข้าใส่ผู้คุมโดยไม่เกรงว่าจะทำอันตรายแก่ใคร อธิบดีกรมตำรวจยังกล่าวถึงเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายว่าแรกทีเดียวนั้นคนร้ายตั้งใจจะหลบออกทางมาเลเซียแต่ต้องเปลี่ยนแผนเพราะทั้งกลุ่มประเทศอาเซียนหลายประเทศก็กำลังต้องการตัวแก๊งคนร้ายแก๊งสี่คิงนี้อยู่เหมือนกัน พลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเหนือกล่าวว่าที่มีข่าวว่ามีนักการเมืองบางคนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของแก๊งคนร้ายสี่คิงนั้นการสอบสวนยังสอบไปไม่ถึงในชั้นนี้พบเพียงมีผู้หนุนหลังด้านการเงินโดยให้หญิงสาวชาวฮ่องกงที่ชื่อนางสาวฟุงกวานฟงสมาชิกแก๊งหอบหิ้วเงินจากฮ่องกงเข้ามาให้เป็นจำนวนเงินถึง สองแสน เหรียญฮ่องกงโดยเงินจำนวนดังกล่าวนั้นถูกใช้ไปสำหรับการจัดหาอาวุธและพาหนะในการหลบหนี ทั้งนี้นายใจใจนั้นเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่ประเทศมาเลเซียก่อนจะถูกไล่ออกแล้วมุ่งหน้าไปทำมาหากินอยู่ที่ฮ่องกงจนเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งมาเฟียสี่คิงซึ่งสมาชิกในแก๊งส่วนใหญ่เป็นอาชญากรร้ายแรงจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ที่หนีคดีจากแผ่นดินใหญ่มาทำมาหากินในฮ่องกงโดยแก๊งสี่คิงนี้ถือเป็นมาเฟียใหญ่ในฮ่องกงมีพฤติการโหดเหี้ยมทารุณเป็นมาเฟียเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากบรรดาเศรษฐีและดาราชื่อดังขายยาเสพติดข้ามชาติจนต่อมามีชื่อเสียงโด่งดังและได้กระจายฐานอำนาจเข้ามาในอาเซียนกรุงเทพมหานครก็เป็นแหล่งที่ทำมาหากินแหล่งใหม่ทางด้านนายสมใจหรือจิมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวไว้สอบสวนถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดจริงก็จะแจ้งข้อหาให้ทราบในภายหลังส่วนนายพนมพันธ์นั้นปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าค้นบ้านก็พบปืนไรเฟิลติดกล้องขยายหนึ่งกระบอกโดยไม่มีทะเบียนรวมทั้งยังมีปืนพกขนาดจุดสามแปดแต่มีหมายเลขทะเบียนแต่ปืนผิดมือจึงถูกควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีมีอาวุธปืนเถื่อนไว้ในครอบครองและปืนผิดมือ จากการสอบสวนนายพนมพันธ์ให้การถึงแก๊งคนร้ายสี่คิงชาวฮ่องกงนี้ว่าไม่สนิทกับแก๊งนายใจใจมีเพียงนายสมใจแนะนำให้รู้จักและเคยเห็นหน้ามาบ้างขณะเดียวกันนายสมใจก็ให้การบ้างว่ารู้จักกับนายใจใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนเป็นช่างเสื้ออยู่ร้านแพนด้าตอนนั้นนายใจใจก็เป็นช่างตัดเสื้อแต่นายใจใจทำงานไม่เก่งเลยถูกเจ้าของร้านลดตำแหน่งเป็นคนเย็บเสื้อต่อมาตนได้ลาออกมาอยู่ร้านเย็บผ้าชื่อแอดิชั่นและลาออกมาได้เมื่อสองเดือนมาแล้วผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยต่อว่าปืนของกลางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดได้นั้นเป็นของนายไพบูลย์ซื้อสุวรรณบ้านอยู่ซอยสวนอ้อยซึ่งเป็นละแวกที่คนร้ายลงรถหนีขึ้นรถแท็กซี่หลังจากที่หลบหนีมาจากหน้าศาลอาญาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวนว่าคนร้ายได้แอบเข้าไปถอดโซ่ตรวนที่บ้านหลังนี้หรือไม่ มีรายงานเปิดเผยถึงขั้นตอนการวางแผนชิงตัวผู้ต้องหาขณะนำตัวส่งศาลอาญานั้นเริ่มต้นจากให้นายพนมพันธ์เอาหลักฐานเท็จเป็นทะเบียนบ้านของนางนวรัตน์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีบ้านอยู่ย่านซอยวัดไผ่เงินถนนจันทร์แขวงบางโคลเขตยานนาวากรุงเทพมหานครไปยื่นขอประกันตัวนายใจใจเพื่อวางเงินสด หนึ่งแสน บาทเป็นการประกันตัวออกมาเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบทะเบียนสำมะโนครัวปรากฏว่าไม่มีชื่อและบ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งในชั้นนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าอาจจะมีคนไหนให้ความร่วมมือในการกระทำผิดในการประกันตัวของนายใจใจได้ ส่วนแผนที่สองก็คือสองสาวลูกสมุนชาวฮ่องกงได้วิ่งติดต่อกับกงสุลอังกฤษในฮ่องกงให้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพให้ยกเว้นการตีตรวนจำเลยทั้งสามกับขอให้มีการพิจารณาคดีนี้ในวันพุธและวันศุกร์แต่ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็ยอมให้เพียงเรื่องการพิจารณาคดีในวันศุกร์ส่วนเรื่องการตีตรวนนั้นยอมไม่ได้ผลที่สุดคนร้ายก็ลงมือในวันศุกร์ซึ่งในวันศุกร์ที่เกิดเหตุนั้นเป็นวันศุกร์ปลายเดือนเป็นวันเงินเดือนออกทำให้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกระจายกำลังออกไปอารักขาเงินตามห้างร้านทั่วไปขณะเดียวกันตามแนวทางการสืบสวนก็ยังทราบว่าหลังจากหลบหนีได้แล้วคนร้ายจะเดินทางหลบหนีไปกบดานที่เชียงใหม่ก่อนหลังจากนั้นจะย้อนเดินทางเข้าสิงคโปร์เพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังฟิลิปปินส์แต่ท้ายที่สุดความหวังของเหล่าร้ายก็พังพินาศลงโดยผลงานจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือทำให้วายร้ายแก๊งสี่คิงจากฮ่องกงต้องจบชีวิตวายร้ายบนแผ่นดินไทยนั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel